สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือแหล่งรวมเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทั้งรถใหม่รถเก่ารถตลาดและรถในฝัน เพื่อให้ทุกคนที่รักการขับขี่ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วนและเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจเลือกคู่หูคู่ใจในการเดินทาง ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มการเดินทางไปพร้อมกับเราเลยครับ ภาพวิดีโอเปลี่ยนเป็นฉากรถ Honda Scoopy จอดอยู่ด้านหน้าอาคารสวยงาม หรือสถานที่ที่ดูทันสมัย และแน่นอนครับว่าวันนี้เราอยู่กับรถจักรยานยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนของคนไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่เจเนอเรชันก็ยังคงความฮอตฮิตติดชาร์ตอยู่เสมอ ใช่ครับเรากำลังพูดถึง Honda Scoopy Scoopy ไม่ได้เป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นเหมือนแฟชั่นไอคอนบนท้องถนน เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกของรถสกูตเตอร์ยุคเก่าเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัวทำให้สกู๊ปปี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน ภาพวิดีโอเน้นไปที่ไฟหน้าเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ สิ่งที่ทำให้สกู๊ปปี้ยังคงโดดเด่นไม่เหมือนใครก็คือดีไซน์ครับ ตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงกลมขนาดใหญ่พร้อมริงไลท์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมองเห็นได้แต่ไกลไปจนถึงเส้นสายของตัวรถที่โค้งมน ดูน่ารักแต่ก็แฝงความเท่ไว้ในเวลาเดียวกัน ตัวถังรถที่มีขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะทำให้คล่องตัวสูงเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่การจราจรหนาแน่นได้อย่างยอดเยี่ยม ภาพวิดีโอสลับไปที่หน้าจอเรือนไมล์และช่องชาร์จ USB นอกจากเรื่องดีไซน์แล้วเทคโนโลยีที่ใส่มาใน Scoopy ก็ไม่เป็นรองใครเลยครับหัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ eSP หรือ Enhanced Smart Power ขนาด 110 cc ที่ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างน่าทึ่ง ตามสเปคที่เคลมไว้น่าจะทำได้มากกว่า 50 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวซึ่งตอบโจทย์ยุคที่น้ำมันมีราคาขึ้นลงแบบนี้ได้ดีมากครับ ตัวเครื่องยนต์เดินเรียบเสียงเงียบและมีระบบ Idling Stop ที่จะดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติเมื่อจอดหยุดนิ่งเกิน 3 วินาที และสตาร์ทใหม่ทันทีที่บิดคันเร่ง ช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกทาง ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็ตอบโจทย์ชีวิตยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัวครับ อย่างเช่นช่องเสียบสายชาร์จ AC Socket หรือ USB Socket ที่ติดตั้งมาให้บริเวณคอนโซลด้านหน้าทำให้เราสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลาที่เดินทาง ไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างทาง ภาพวิดีโอเปิดเบาะให้เห็น U-Box ใต้เบาะ และแน่นอนว่าสิ่งที่คนใช้รถสกูตเตอร์ต้องการมากที่สุดคือพื้นที่เก็บของใต้เบาะหรือ U-Box นั่นเองครับสกู๊ปปี้ก็จัดมาให้แบบจุใจสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้สบายๆ หรือจะใส่ของใช้ส่วนตัวอื่นๆ ก็มีพื้นที่เหลือเฟือเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันได้มากจริงๆ สำหรับ Honda Scoopy ในตลาดประเทศไทยนั้นมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายแบบตามสไตล์และความชอบของแต่ละคนครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นก็มีความแตกต่างกันไป โดยหลักๆ แล้วว่าจะแบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยที่เราจะมาพูดถึงราคาอ้างอิงณปัจจุบันกันครับ ภาพวิดีโอแสดงภาพรวมของ Scoopy ทั้ง 3 รุ่นย่อยถ้ามี รุ่น Urban Urban รุ่นนี้จะมาในสไตล์เรโทรคลาสสิกที่เน้นความสดใสวัยรุ่นหน่อยๆ มักจะมาพร้อมกับล้อซี่ลวดและมีราคาเริ่มต้นที่ย่อมเยาที่สุด เหมาะสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกแต่ยังคงความสดใหม่ ซึ่งราคาแนะนำอย่างเป็นทางการในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 49,000 ถึง 50,000 บาทต้นๆ รุ่น Prestige Prestige รุ่นนี้จะเน้นความเรียบหรูดูดีมีสไตล์มักจะมาพร้อมกับล้อแม็กดีไซน์ใหม่ ที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้น สีสันของตัวรถก็จะดูสุขุมเรียบง่าย แต่ยังคงความเท่ซึ่งราคาแนะนำจะขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อย อยู่ในช่วงประมาณ 52,000 ถึง 53,000 กว่าบาทครับ รุ่น Club12 Club 12 สำหรับรุ่น Club12 เป็นรุ่นท็อปที่มีฟังก์ชันและอุปกรณ์ที่ครบครันที่สุดครับ สิ่งที่โดดเด่นคือการมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 12 นิ้วที่ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือบางรุ่นย่อยอาจมีระบบ HondaSmartKey หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะมาให้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้งานครับ ราคาแนะนำของรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 53,000 ถึง 55,000 กว่าบาท ภาพวิดีโอเป็นฉากขับขี่บนถนนในเมือง แน่นอนครับว่าราคาที่เราพูดถึงนี้เป็นราคาแนะนำจากผู้ผลิต ซึ่งราคาจริงที่ลูกค้าจะได้รับอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามโปรโมชั่นของแต่ละร้านผู้จำหน่าย ในแต่ละพื้นที่และช่วงเวลารวมถึงเรื่องขององค์การดาวและการผ่อนชำระ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปครับ ยังไงก่อนตัดสินใจซื้อก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นจาก Honda Wing Center หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านอีกครั้งนะครับ ภาพวิดีโอเปลี่ยนเป็นมุมมองที่เห็นข้อดีและข้อเสีย มาสรุปข้อดีและข้อเสียของ Honda Scoopy กันบ้างครับ ข้อดีที่โดดเด่น 1. ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์สวยน่ารักขับขี่ได้ทุกเพศทุกวัยไม่เคยตกยุค 2. ขับขี่ง่ายคล่องตัวน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับการจราจรในเมืองและการขับขี่สำหรับคนตัวเล็ก 3. ประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยี eSP 4. มีฟังก์ชันที่ทันสมัยเช่นช่องชาร์จ USB และ U-Box ที่ใหญ่พอสมควร 5. มีรุ่นย่อยและสีสันให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกสไตล์ ส่วนข้อที่ควรพิจารณา 1. กำลังเครื่องยนต์อาจไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล หรือการบรรทุกหนัก 2. บางคนอาจมองว่าตัวรถช่วงหน้าค่อนข้างเบา อาจต้องใช้ความคุ้นเคยในการควบคุมเมื่อเข้าโค้งหรือเลี้ยว 3. แม้จะมี U-Box แต่ก็อาจจะยังเล็กไปสำหรับหมวกกันน็อกเต็มใบ หรือสัมภาระขนาดใหญ่ 4. ความนิยมที่สูงทำให้บางครั้งอาจตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพได้ ต้องเพิ่มความระมัดระวังและล็อกหลายชั้น โดยสรุปแล้ว Honda Scoopy ก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ออโตเมติกขนาดเล็กที่น่าสนใจมากๆ ครับด้วยดีไซน์ที่เป็นอมตะผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้ Scoopy เป็นมากกว่าแค่รถแต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสระและสไตล์การใช้ชีวิตในเมืองที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่ง ภาพวิดีโอจบด้วยภาพสวยๆของ Scoopy และโลโก้ช่อง แล้วคุณล่ะครับชอบสกู๊ปปี้รุ่นไหนสีไหนมากที่สุด หรือใครที่กำลังใช้อยู่มีประสบการณ์อย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราและเพื่อนๆได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวในโลกของมอเตอร์ไซค์ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ